เท่
เท่ไม่
เท่ไม่เท่
ไม่เท
เท่
ห่ลับตาครับ3 2เปิด5 4 3 2ปิด เปิดตาได้ ริววชิรวิทย์
ผมว่าพี่ริวเท่
เออริวเท่
ใช่เท่แต่ประมาณไหนให้ประมาณไหน
ผมว่าพี่ริวเท่
แต่บางวันก็ไม่เท่
แต่ว่าแต่บางวันก็ไม่เท่เท่ในบางเรื่อง
เท่ในบางเรื่องเออ
ยกตัวอย่างเรื่องเท่ๆมาเลย
ไลฟ์สไตล์การเที่ยวป่าเขาผมว่าเขาเท่
มึงยังไม่เคยเห็นมันแต่งตัวจริง
มีความวินเทจ
สไตล์วินเทจไงวินเทจ
ๆโอเค
รถพี่ริวว่า
โอเคนี่
ผมว่าเท่
ขับไปซ่อมไปอย่างเงี้ยนะ
ขวามือเลย
คนนี้เท่หรือไม่เท่
เอาให้เห็นชัดๆเห็นชัดๆโอ้โหคือถ้าเทียบกับพี่ริวอ่ะผมว่าพี่ริวเท่กว่า
คนนี้เท่หรือไม่เท่
จริงเหรอริวเท่กว่ากูเหรอความเท่ความเซอร์เขาสู้พี่ไม่ได้นะเว้ย
ไม่พี่อาจจะแก่เกินไง
ถ้าในรูปผมยังไม่เปลี่ยน เฮ้ยดูจากการกระทำเมื่อกี้แล้วผมไม่ขึ้นมาอย่างนี้
โอ้โหกูแพ้ไอ้ริวเหรอ
การเรา
เนี่ยจูเนียร์
เป็นบางวัน
ทรงผมใหม่ปะ
ไม่เอางี้นะเอาความเป็นจริงนะพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์
โอ้อันนี้ไม่ให้ไม่ได้ละ
เรา
คือ
ไม่ได้ละ
ก็สุดอะถ้าพูดถึงในประเทศไทยเขาก็
ก็สุดแต่ว่า
คือแม่ผมเห็นแม่ผมกรี๊ด
เอา ตามความเป็นจริงเทียบกับทั่วโลก
เท่านี้
เอา
บอกเลย
เออ